ทุกคนเคยสงสัยไหมล่ะครับว่าพระกิ่งคือพระอะไรมาจากไหนใครเป็นคนสร้างพระกริ่งตั้งแต่แรกตำนานการสร้างพระกิ่งในไทยคำนี้มาจากไหนวันนี้ผมจะพาทุกท่านหาคำตอบกันครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอบกระโรงหามาเล่าครับว่าพระกิ่งไม่ใช่เป็นเหตุว่าเป็นองค์พระที่หล่อขึ้นแล้วบรรจุเม็ดโลหะไว้ข้างในแต่อย่างใดหรอกนะครับและบางคนอาจจะเข้าใจว่าพระเวลาเขย่าดูจะเสียงดังกลิ่งกิ่งก็เลยเรียกว่าพระกริ่งแต่มีเหตุอย่างอื่นต่างหากล่ะครับที่เรียกว่าพระกริ่งคือนายช่างจะทำหุ่นต่างหากจากการหล่อพระชนิดอื่นซึ่งเป็นรูปปั้นเป็นรูปขององค์พระอื่นๆไปโดยเฉพาะหุ่นของพระกริ่งนายช่างจะปั้นหุ่นเป็นรูปสันฐานเหมือนกิ่งไม้มีแกนกลางสองข้างเป็นกิ่งเล็กน้อยขนาดเท่ากันแต่ละกิ่งนั้นๆจะประกอบด้วยหุ่นของพระพุทธรูปที่มีขนาดเล็กใหญ่สุดแล้วแต่ความต้องการของผู้สร้างจำนวนพระพุทธรูปจะมีประจำตามสันฐานของกิ่งนั้นจะมีจำนวนมากน้อยเท่าใดก็สุดแต่นายช่างจะกำหนดโดยมากที่เคยเห็นมักจะมีไม่เกิน 25 องค์ต่อหนึ่งกิ่งทั้งซ้ายขวาและส่วนยอดของกิ่งที่กล่าวจำกัดจำนวนนี้หมายถึงการสร้างเป็นเรือนร้อยหากสร้างจำนวนพันสันฐานของกิ่งนั้นอาจจะเป็นพุ่มรอบหรือจำนวนถึง50องค์ก็ได้เมื่อตามลักษณะรูปร่างสันฐานของการสร้างดังกล่าวมาก็เห็นสมควรว่าพระชนิดนี้เรียกชื่อได้เพราะสมว่าพระกริ่ง แต่ทว่าคนทั้งหลายทั่วไปนิยมเรียกขานกันว่าพระกริ่งทั้งการเขียนก็เขียนตามภาษาที่เรียกขานกันโดยที่สุดแม้แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงลิขิตเกี่ยวกับพระชนิดนี้ว่าพระกริ่งดังปรากฏตามลายพระหัตถ์เมื่อคราวปลดพระราชทัณฑ์หรือพระเครื่องรางหรือพระกริ่งนั่นเองล่ะครับกับงาสารให้กับพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่เมื่อคราวสถาปนาขึ้นทรงกลมพระกริ่งเดิมนั้นเป็นของจีนซึ่งอาศัยอยู่ในทิเบตพากันนิยมสร้างขึ้นเรียกว่าพระไภสัชยคุรุ พระไภสัชยคุรุเป็นใครมาจากไหนรายละเอียดผมจะมาเล่าใน EP ต่อไปครับเอาละครับเราวนมาพระกิ่งเช่นเคยบอกได้ว่าพระกริ่งสร้างมาจากพระไภสัชยคุรุทำเป็นองค์เล็กก็มีใหญ่ก็มีความมุ่งหมายการสร้างคือเพื่อบำบัดปัดเป่าภัยอันตรายโดยยกพระกริ่งขึ้นเขย่าพร้อมทั้งความตั้งใจปรารถนาให้เป็นไปตามที่ตนต้องการนั่นเองล่ะครับต่อมาเมืองเขมรพากันสร้างตามอย่างบ้างโดยมากสร้างเป็นองค์เล็กๆใช้เป็นเครื่องรางพระปฐมสุริยวงศ์เป็นผู้สร้างเลยขนานนามว่ากริ่งพระปฐมต่อมาได้โยกย้ายสร้างขึ้นหลายขนาดหลายนามกริ่งอุบาเกรงโดยถือว่าเป็นต้นกำเนิดจากทิเบตนั่นเองล่ะครับ กริ่งอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าพระกริ่งชัยวัฒน์พระกริ่งชนิดนี้เดิมมิได้จัดทำเป็นรูปพระกริ่งธรรมดาเป็นแต่ว่ามีตำราซึ่งสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตสิโรรสทรงรักษาไว้พระกริ่งชัยวัฒน์นี้เป็นของสูงสำหรับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินทุกๆราชการทรงหล่อไว้ประจำทุกๆราชการแต่ที่ว่าคำเดิมว่ากริ่งลงไปนั้นทรงหล่อไว้สำหรับพระพุทธรูปเครื่องรางสำหรับประดิษฐานไว้บนหลังช้างเวลาเสด็จออกสงครามนั่นเองล่ะครับหนึ่งพระกริ่งชัยวัฒน์นี้พระเดชพระคุณเจ้าคุณเทพวิสุทธิเมธีเจียปรริญญา9ประโยควัดพระเชตุพนจัดสร้างหล่อขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2499 ตามพระตำรับสมเด็จพระกรมมานุชิตสิโรรสและขนานนามน้อมถวายพระกริ่งดังกล่าวนี้ว่ากริ่งพระปรมาเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติยศไว้ให้ปรากฏพระกริ่งชัยวัฒน์จัดสร้างหล่อขึ้นครั้งนี้เป็นพุทธลักษณ์แบบทวารวดีปางประทานพรพระหัตถ์ขวาทรงประหม้อน้ำมนต์พระหัตถ์ซ้ายทรงบาทประทับนั่งขัดสมาธิเหนือพระแท่นบัวคว่ำบัวหงายเหนือทองสำริดนวโลหะต่อมาเรามาฟังพระกริ่งรุ่นแรกที่หล่อขึ้นในประเทศไทยเฉพาะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์และมีผู้นิยมกันทั่วไปทั้งเล่าลือนับถือว่าทรงคุณวิเศษสามารถบำบัดโรคาพาธให้หายขาดตลอดจนสามารถที่จะตัดรุ้งให้ขาดจากกันได้ด้วยเรียกกันว่าพระกิ่งปวเรศซึ่งพระนามเต็มว่าสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ์วัดบวรนิเวศวิหารท่านได้จัดสร้างหล่อขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้แก่บรรดาเจ้านายที่มีจำนวนจำกัดไม่แน่ชัดว่าเท่าใดอีกประวัติการสร้างพระกริ่งในเมืองไทยพระกิ่งที่เราเริ่มรู้จักกันในสมัยสมเด็จพระสังฆราชแพรมีการสร้างพระกริ่งวัดสุทัศน์และพระชัยวัฒน์ซึ่งเป็นพระกริ่งที่มาจากคติความเชื่อของนิกายมหายานนิกายทิเบตนิกายจีนนิกายหยวนซึ่งนั่นแบ่งเป็นภาคของพระพุทธเจ้าเป็น3องค์คือ 1. พระปฏิมาพระสมณโคดมคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไทยเรานับถืออยู่ 2. พระปฏิมาพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าหมอยาประดิษฐานณทิศตะวันออกทุกองค์จะมีน้ำเต้าโอสถหรือน้ำมนต์วางไว้บนตักเสมอ
เชื่อว่าถ้าใครนับถือหรือศรัทธาจะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้
3. พระอมิตาประดิษฐานณทิศตะวันตกพระปฏิมาองค์นี้เน้นการโปรดสัตว์หรือโปรดคนเอาล่ะครับสรุปกันว่าพระกริ่งเป็นพระเครื่องที่ได้แบบมาจากทิเบตหมายถึงพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุซึ่งหมายความว่า ทรงเป็นครูในด้านเภสัชคือการรักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้อธิษฐานแช่น้ำทำเป็นพระพุทธมนต์แล้วดื่มกิน เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บแม้แต่อหิวาตกโรค รูปพระกริ่งปวเรศสามารถรักษาอาการอาพาธของสมเด็จพระวันรัตจากโรคาหิวา พระพุทธคุณของพระกริ่งที่สร้างขึ้นกันมาเข้าใจผิดกันว่าอยู่ยงคงกระพัน
แท้ที่จริงพระกริ่งคือพระพุทธเจ้าหมอยาดีๆนี่เองล่ะครับ
ยุคหลังความเชื่อในการสร้างพระกริ่งเปลี่ยนไป บางวัดสร้างพระกริ่งเพื่อความอยู่ยงคงกระพันและสร้างกันหลายที่หลายวัดเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนไป
ไม่ได้เนื้อแท้หรือความเป็นมาของพระกริ่งแต่อย่างใดล่ะครับ เรื่องราวความเป็นมาของพระกริ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขอบกระโลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ